นิพพานเป็นของไม่ยากแต่เรื่องกันนรกเป็นของยาก
ครับ
ถ้าเรากันนรกได้เราก็ไปนิพพานได้ง่าย ถ้าคนที่มีกำลังใจสูง ตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงได้แล้วก็ไปนิพพานได้ชาตินี้ หรือไม่เช่นนั้นถ้าว่าท่านได้มโนมยิทธิหรือว่าไม่ได้ก็ตาม จิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็พยายามหนึ่งไม่ลืมความตาย สองเคารพพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามมีศีลพระกำหนดสิบบริสุทธิ์ และก็สี่มีสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณนี่ก็วางเฉยในร่างกายมีความเข้าใจจริงในร่างกาย ว่าร่างกายเรามีความเกิดขึ้นมาในเบื้องต้น มันมีความแปรปรวนท่ามกลางมันมีการสลายตัวไปในสุดธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะถึงเวลาจะตายก็เชิญตายขอตายชาติเดียวเป็นชาติสุดท้าย ถ้าตายเมื่อไรเขาไปนิพพานเมื่อนั้น ก่อนจะหลับก็ภาวนาว่านิพพานสุขขังจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยนะ
นิพพานสุขขังนะ
นิพพานสุขขังเอาแค่นี้แบบสบายๆ
แล้ววาดจนกระทั่งหลับไปเลยนะ
ถ้าว่าทั้งหลับไปเลยนี่มีหวัง 100% ถ้าว่าถึงหลับไปเลยถึงเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆต้องบังคับให้ว่าใช่ไหม
ครับ ครับครับ
นั่นแสดงว่าขณะที่หลับเข้าถึงฌานหยาบ
โอ้
ถ้าเวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆปั๊บพอรู้สึกตัวดีเต็มที่แล้วมันว่าเองก็แสดงว่าเวลาก่อนจะหลับภาวนาไปถึงฌานอย่างกลาง พอมีความรู้สึกตัวครึ่งหลับครึ่งตื่น บ้าขึ้นมาเลยนี่เท่าฌานละเอียด
โอ้
ก็รวมความว่าทั้งสามอาการของฌานนี้ทุกคนถ้าว่าอย่างนี้ถ้าก็ตั้งใจละความชั่วประพฤติความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สนใจกับร่างกายเห็นร่างกายของธรรมดานะ
อ๋อครับครับ
มันต้องตายเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ทุกขเวทนามีจริงแต่ไงไงมันก็ต้องตาย ให้ถือว่าการตายก็มีการตายชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติหน้าต่อไปไม่มี
โอ้
ไม่เกิดเพื่อตาย
ครับ
แล้วภาวนาวันนิพพานสุขขังอย่างนี้ถ้าเวลาป่วยหนักๆ เจ็บถ้ามีอาการเครียดใกล้จะตายจิตมันจะเป็นสังขารุเปกขาญาณ
อ๋อ
นี่ฉันลองแล้ว 3-4 ครั้งไม่ได้ลองมันเป็นเอง
อ๋อ
<coughs> จิตมันจะวางเฉยทุกอย่างในทรัพย์สินและบุคคล มันจะไม่ยุ่งอะไรหมดมันจะเฉยสบายๆมันจะตายก็ตายกูจะไปนิพพานอย่างเดียว
แล้วสามารถวางเฉยในไอ้ขันธ์ห้าได้หรือเปล่าทุกเวท
ทุกอย่าง
โอ้วางหมดเลย
เวทนาเจ็บมันรู้ว่าเจ็บแต่มันไม่หนักใจ
โอ้
ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของความเจ็บ ร่างกายมันต้องเจ็บไม่ใช่ไม่เจ็บพระพุทธเจ้ายังเจ็บถ้าเราไม่เจ็บก็ซวยเต็มทีแล้ว
โอ้
ร่างกายมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นถือว่าธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่นานหรอก จิตใจสบายความรู้สึกนะ
ครับครับ
มันเจ็บไม่นานไม่ช้ามันก็ตายถ้าตายมาได้เรามีความสุขวันนั้นเรามีความหวังข้างหน้า เพราะคนเล่นหวยลงทุนก่อนไม่หนักใจหวังจะเล่นได้ข้างหน้าใช่ไหม
อ่า อย่างนี้ก็ยังเชื่อหน่อย
เขาหวยกิน ใจวิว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 
ครับ
เดี๋ยวเดียวก็ดีใจใหม่เล่นใหม่โอ้กูรวยแล้ววะ ก็มันก็เหมือนกันกับพวกมีจิตเป็นสังขารุเปกขาญาณคือไม่ห่วงทั้งหมด
อ๋อ
ขึ้นชื่อว่าความห่วงไม่มี